เจพูดสระเสียงสั้นเป็นยาวหมดเลย อันนี้เชิงทฤษฎีนะ
ใจครับ
เสียงสระเรายังไม่แม่น ฟังไม่ธรรมชาติ นั่นคือเชิงทฤษฎี แต่ในเชิงปฏิบัติล่ะ
อย่าเพิ่งบอกว่าเกมที่คุณเล่นนั้นสนุกมาก
อย่าเพิ่งบอกว่า อย่าเพิ่งบอกว่าถ้าเจอยากลากเสียง
อย่าเพิ่งบอกว่า
อย่า อย่าเพิ่งบอกว่าตอนนี้เจลากเท่ากันหมดเลย เป็นสิ่งที่เจเป็นอยู่กับกับทุกๆบททดสอบ เอ่อ พี่ยังไม่เน้นเรื่องเสียงเพราะถ้าสระมันถูกปุ๊บ เราจะผลักเสียงได้ธรรมชาติ การเน้นเสียงมันจะมาเอง มันจะได้เอง ฉะนั้นพี่ก็เลยกลับมาแก้ที่แกน
ครับ
แกนของเสียง เสียงสระที่เรายัง
สาเหตุหลัก
อัด
จนกว่าคุณจะเล่นฟรีไลท์ออริจิ้นเวิลด์
สังเกตไหมมันยาวเท่ากันหมด
สังเกตครับ
อ่าลองพูดสิ ให้ให้ต่างสิ จนกว่า
อืม
คุณจะได้เล่น
จนกว่าจนกว่าคุณจะเล่นฟรีไลท์ออริจินเวิลด์จนกว่า
คุณ คุณ
คุณ
ใช่มันเป็นสระอุ
คุณ
อย่าลาก อันนี้ดีเลยนะเนี่ย
จะได้เล่นฟรีไลท์ออริจินเวิลด์
อ่า เนี่ย เนี่ย ก็ยังดีกว่าเดิม
เริ่มต้นเพียง เก้า บาท
อ่า พูดแค่เริ่มต้นเพียงเก้าบาทใหม่ดีครับ
เริ่มต้นเพียงเก้าบาท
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 บาทรีบปิดอย่าลืมปิดคำ
บาท
เริ่มต้น
บาท
อ่า นี่คือจุดขายเลยนะ เวลา เวลาเซลล์หรือราคาอะไรเนี่ย ยี่สิบเก้าบาท ห้าสิบบาท เริ่มต้นเพียงเก้าบาท ต้องกระชับ ใช่ เป็นสระอายาว แต่ต้องปิดคำ ภาพออกยังว่า ว่าเราต้องทำไง อ่า
ครับออกครับตอนอ่านอะผมรู้สึกว่ากลัวว่าจะออกเสียงได้ไม่ชัดก็เลยแบบเหมือนลากยาวมันก็เลยแบบ
อย่าอย่ากลัว กลัว เจมีอะไรที่กลัวไปเองอะเยอะนะ มันก็เลยทำให้ความเป็นธรรมชาติไม่ออกมา ต่อไปนี้ก่อนอัดเสียง ซ้อมให้มากที่สุด ไม่จำเป็นต้องตะเบงเสียง เราต้องการเป้าหมายการซ้อมคือต้องการให้คำมันเข้าปากเรา จำแค่วลีเดียวสั้นๆ เดินไปกินน้ำ เดินไปเข้าห้องน้ำ ยืนทำอะไรก็แต่ เราก็ลองพูดเนี่ย เริ่มต้นเพียงเก้าบาท เริ่มต้นเพียงเก้าบาท
ครับเริ่มต้นเพียงเก้าบาท
อ่า ใช่ อยู่ตรงไหนเราก็พูด เริ่มต้นเพียงเก้าบาท แล้วก็เราอ่ะจะได้ยินเสียงเราตลอดเวลา เวลาเราพูดอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่า ยังไม่ได้ว่ะ รีดผ้า เริ่มต้นเพียงเก้าบาท ไปซักผ้า เริ่มต้นเพียงเก้าบาท เดี๋ยวรอเรือมันจะมาแล้ว เพราะอะไร ว่าฉันได้ยินเสียงฉันอยู่ไง ถ้าหนูได้แค่วลีตรงเนี้ย มันจะพาเราไปแล้ว มันจะทำให้ทั้งประโยคเนี่ยต่อให้กี่นาที ฉันก็จะพูดแบบสำเนียงเริ่มต้นเพียงเก้าบาท ฉันสร้างสำเนียงของฉันได้แล้วกับงานชิ้นนี้ เฉพาะชิ้นนี้นะ
ตอนแรกที่ผมพูดมันดูเหมือนเสียงมันจมจมไงไม่รู้ผมก็เลยเหมือน
ไม่ ไม่แบบ
พยายามมันเร่งขึ้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นตะเบง
อ่า เห็นไหม เจไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องตะเบงเลยค่ะ อย่างอันเนี้ย อัน อัน การบ้านอ่ะ บอกก่อน การบ้านซิกแพคเนี่ย เสียงกลม เสียงเริ่มมาแล้วมัน มันมีจังหวะ มี มีลูกเล่นจังหวะจากโคนอ่ะ ไม่แบบตะเบงเร่งให้พี่เหมือนครั้งแรกๆอ่ะ